ค่ะถามถึงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีที่ทางด้านของพระมหาสมปองและพระมหาไพรวัลย์เนี่ย ประกาศที่จะลาสิกขาค่ะว่าหลวงพ่อรู้สึกยังไงบ้างเสียดายบ้างไหมกับทั้งสองรูปที่ประกาศออกมาแบบนี้ค่ะ
ก็ต้องติดตามดูผลงานมาแล้วเนี่ย จะไม่เสียดายก็คงเป็นไปไม่ได้ ต้องเรียกว่าเสียดายค่อนข้างจะมากๆเราด้วย
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อเหตุการณ์เป็นอย่างนี้โบราณท่านพูดพูดไว้นะ ฝนจะตก แดดจะออก เด็กจะคลอด พระจะสึก อะไรพวกนี้ห้ามกันยาก มันขึ้นอยู่กันแล้วแต่เหตุปัจจัยของแต่ละองค์แต่ละท่าน
ค่ะ
บางองค์ก็อยู่ได้นานบางองค์แก่แล้วก็ยังสึกเลย เพราะนั้นท่านก็ยังไม่ได้แก่ได้เท่า อารมณ์อาจจะแปรปรวนไปบ้างบางยุคบางช่วง ที่ใจอยู่อยู่สึกสึกศรัทธาอะไรเหล่านี้ มันจะวนเวียนอาตมาก็เคยเป็นพรรษาที่เจ็ด ก็เคยรู้เราอยากจะสึก
อืม
แต่อยู่ไปอยู่ไปเราก็พยายามที่จะไม่ยอมให้มัน เอาเรากระชากเราออกจากผ้าเหลืองให้ได้ อารมณ์อยากไปต่ำหรืออารมณ์ไม่พอใจขัดเคืองไม่ได้ยังใจก็เคยผ่านมาเยอะผ่านมาจนเรียกว่าอยู่ตัวแต่สองท่าน สองน้องท่านเนี่ย ท่านอาจจะเพิ่งเจอประสบการณ์ที่ไม่ได้ยังใจเพียงครั้งสองครั้ง ก็อาจจะต้องพูดสำนวนเล่นๆท่านอาจจะไม่ใช่สีทนได้
อืม ค่ะแล้วอ่าถ้าทั้งสองท่านนะคะหันไป เล่นการเมืองหลวงพ่อมองยังไงกับประเด็นนี้บ้างคะความคิดเห็นยังไงบ้างแล้วแบบอยากจะแนะนำกับทั้งสองรูปไหมคะ
ก็ต้อง อันนี้จะไป วิพากษ์วิจารณ์ล่วงหน้าก็ไม่ได้เพราะยังไม่ พุทธเจ้าบอกให้อยู่กับปัจจุบัน อนาคตยังมาไม่ถึงอดีตมันก็ผ่านไปแล้วท่านจะนั่งไปเป็นอะไรคิดฝันได้แต่ความเป็นจริงจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ เพราะว่าการเมืองเดี๋ยวนี้ ก็รู้ๆกันอยู่ คนของใคร คนของใครทุนพอไหม power ทางการเมืองสูงไหมไม่ใช่ว่าพระสูงทางพระ แล้วจะไปสูงทางในการเมืองด้วย ด้วยทีเดียวกันมันก็ยังไม่แน่นอน ก็พูดง่ายๆว่า แต่แต่ถ้าไปแล้วมันดีอะ ทำดูแลดีอะ ไปพูดก็แลดีความคิดก็แลดูดี อันนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรถ้าจะสึกไปเพื่ออย่างนั้น แต่ต้องระวัง มิฉะนั้นเขาจะพูดล้อเล่น เนี่ยอยู่ในวัดซะจนลืมบ้านลืมเมือง อะไรไม่รู้เรื่องบ้านเรื่องเมือง ก็แต่ท่านก็มีความรู้มีประสบการณ์ ในด้านการศึกษาไม่น้อยเหมือนกัน ท่านก็น่าจะเอาตัวรอด เหมือนนักการเมืองที่ สึกไปจากพระก็มีเยอะแยะสวก็มีสสก็มี ที่เป็นพระมาก่อน แล้วก็สึกไปเข้าวงการการเมือง วงการไหนก็แล้วแต่ขอให้เข้าไปด้วยดีมีศีลมีธรรม ก็อาจจะกลายเป็นทำการเมืองให้เป็นน้ำดีขึ้นมาบ้าง
ค่ะ ปัจจัยหนึ่งที่ทั้งสองรูปอะค่ะ ตัดสินใจในการลาสิกขาเนี่ย ก็เพราะว่าเป็นเรื่องของระบบศาสนาที่มีปัญหา อย่างเช่นเรื่องของการแต่งตั้งเจ้าอาวาสที่มีการแทรกแซงในฐานะที่หลวงพ่อค่ะ เป็นพระผู้ใหญ่อยากจะให้การเปลี่ยนแปลงหรือมีการปฏิรูปในวงการพระสงฆ์บ้างไหมคะ
เพราะเอิญอาตมานี่เลือกเส้นทางเดินไม่เหมือนกับที่คุณถาม คือพระเนี่ยก็มีสายปกครอง
ค่ะ
เผยแพร่พัฒนา
อืม
อาตมาเนี่ยอยู่สายอะไรรู้ไหม
พัฒนา
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับฝ่ายปกครองเลยไม่มีตำแหน่งเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอแค่เป็นเจ้าอาวาสธรรมดาเรียกว่าเป็นริ้วล้อเล็กๆเป็นฟันเฟืองเล็กๆ แต่ทำหนักทำใหญ่ก็คือเรื่องเผยแพร่สงเคราะห์พัฒนาแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่มีใครแต่งตั้งไม่มีใครถอดอาตมาได้แล้วก็ไม่มีใครมาตั้งอาตมาได้จะส่งใครมาแทนอาตมาก็มาไม่ได้แล้วก็ทำไม่ได้ด้วยในสิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้นจึงไม่ถูกถอดและไม่ถูกแต่งตั้ง ไม่มีปัญหาผิดหวังและสมหวังในเรื่องอย่างนี้เลยจึง พูดไม่ได้ เรื่องการปกครองอาตมาก็อยู่ในฝ่ายการปกครองและก็จะไม่ยอมออกจาก การปกครองคณะสงฆ์คณะนี้ด้วย เพราะว่าออกไปแล้วจะทำยุ่งยากมีหลายคณะใช่ไหม สำนักอะไรสำนักอะไรที่คุณไปศึกษาดู ออกจากคณะสงฆ์ไปแล้ว ไม่ได้ไปรุ่งโรจน์อะไรมากมาย มีได้เฉพาะกลุ่มของเขาเล็กๆแต่แล้วทำงานไม่ได้ราบรื่น เหมือนถูกบล็อกไว้ สู้ทำอยู่ในคณะปกครองสงฆ์คณะนี้แหละ แต่เราทำหน้าที่ของเราให้ดี คิดนิดจะพลาดนิดเดียว ตอนที่อาตมาคิดนะอาตมาเคยสอนไปเยอะเลยว่า ใครจะมาเป็นนายกใครจะมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนก็ตาม เราจะต้องทำงานให้ประชาติอย่างเต็มที่ไม่ต้องว่าถ้าคนนี้มาเราทำงานถ้าคนนี้ไม่มาเกี่ยวว่างเป็นข้าราชการแบบนี้ใช้ไม่ได้เป็นพระก็เหมือนกัน เขาจะตั้งใครมาก็ตาม เผยแพร่สงเคราะห์ต้องทำเต็มที่ อาตมาถือหลักอย่างนี้จึงไม่มีคำว่าหวั่นไหวกับเรื่องแต่งตั้งใครไม่ตั้งตั้งใคร จะสังฆราชองค์ไหนสมเด็จองค์ไหนอาตมาทำงานได้ตลอดเจริญพร
ค่ะ ในในส่วนประเด็นเรื่องของอ่าการลาสิกขาค่ะ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เข้ามาถึงว่าควรจะลาสิกขาแบบเงียบๆไม่ควรมาโพสต์หรือว่าแถลงข่าวให้ให้ใหญ่โต เรื่องนี้หลวงพ่อมองยังไงบ้างคะ เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมหรือว่าอ่าสามารถทำยังไงได้หรือเปล่ากับเรื่องนี้ค่ะ
อามาก็รู้สึกสงสารท่านเสียดายท่าน เหมือนกับว่ากาดตก เป็นนักมวยก็เรียกว่าถูกน็อกยกปลายแล้วเชียว ไม่น่าจะถูกน็อกเลย เตือนโบราณว่าเรือล่มเมื่อจอด เขาวิพากษ์วิจารณ์มันก็น่าจะมีอะไร ไม่รู้ละมันจริงไม่จริงเพราะเดี๋ยวนี้มันก็เฟกนิวกันได้เยอะ วิจารณ์ว่ามีเงินเป็นร้อยล้านอะไรเงี้ย แล้วท่านประกาศไว้อีกสองปีสึก เขาก็สวนเปรี้ยงมาว่า แสดงว่าท่านยังโกยเงินไม่เต็มย่าม จะต่ออีกสองปีอย่างนี้หรืออะไรทำนองนี้พันนี้มันเสียหาย มันไม่ไม่ ไม่สบายใจเลยอาตมาสงสารรุ่นน้องถ้าตกมาเป็นข่าวอย่างนี้ ที่จริงถ้าจะสึกเงียบปุ๊บไปเลย
อืม
ไปเลยอย่าให้เขาจับ ทิศทางเราเพราะตอนนี้เราอยู่ต่อไปนะเราจะเทศเนี่ยเขาบอกว่าเทศดีอะแต่อีกสองปีก็ไป แล้วเรา แหมไปไปหลุดทำไมอะ ไปหลุดทำไมให้เขาฟังแบบมั่นใจเชื่อใจสบายใจไปทุกวันทุกวันทุกวันทุกปีจนฝ่าวันนาทีสุดท้ายที่จะไปเลยไม่ดีกว่าหรือ
อืม
ถ้า พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองนี่ คำนี้มันต้องเอามาคิดมาทบทวน แต่จะมาว่าคนวิจารณ์ท่านก็ขอให้ สงสารท่านหน่อยอุตส่าห์ทำดีทำประโยชน์มาตั้งเยอะ จะมาเสียนิดเดียวคณิตศาสตร์คนไทยไม่ค่อยดีอยู่แล้ว มักจะติดลบเอาตอนท้ายๆเนี่ย ทำดีมาสิบไม่ดีเปรี้ยงเดียว ติดศูนย์เลย อันนี้แหมน่าเสียดาย ก็ขอฝากคนวิจารณ์ด้วย ว่าจะไปให้ข่าววิจารณ์อะไรก็ตาม ต้องนึกถึงคุณงามความดีมองแง่ดีบ้าง อย่าไปมองแต่แง่เสียแง่ร้าย ไม่รู้นะถ้าพระพยอมจะประกาศบ้าง ว่าไงวิธีจะฟังไหม ฮะฟังเปล่า ประกาศเปรี้ยงเลยพศนั้นจะสึกพศนี้จะสึก แต่แล้วแต่ท่านเถอะ แต่กี่พศพศ พระพยอมก็ไม่มีวันสึก จะอยู่สู้ที่วัดนี้ต่อไป จะหลังพิงถ้ำ จะนำญาติโยมให้ออกจากทุกข์ออกจากความยากจนเท่าที่จะทำได้จนชีวิตจะหาไม่ตายในผ้าเหลืองเจริญพร
ค่ะแล้วในกรณีที่ทางด้านของพระมหาไพรวัลย์นะคะประกาศว่าจะฟ้องสื่อที่มากล่าวเท็จใส่ร้ายว่ามีทรัพย์สินเป็นร้อยล้านแต่ภายหลังเนี่ยก็มีการเจรจาแล้วก็บอกว่าให้อภัยหลังจากที่สื่อดังกล่าวเนี่ยออกมาขอโทษอันนี้ประเด็นนี้หลวงพ่อมองยังไงบ้างคะ
ก็เมื่อผิดสื่อก็ต้องขอโทษถ้ามีเป็นร้อยล้านอาตมาก็ไม่เชื่อเหมือนกัน แต่มีนิดนิดหน่อยหน่อยต้องมีติดกระเป๋าติดย่ามบ้างพอเชื่อ
พอพูดถึงประเด็นนี้ค่ะมันมีเรื่องของอ่าข้อกำหนดอะไรบ้างไหมคะในทางพระพุทธศาสนาเรื่องของปัจจัยเรื่องของวัตถุที่ได้มาในขณะที่ครองสมณเพศแล้วถ้าเกิดว่าลาสิกขาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อ่าสิ่งเหล่านั้นน่ะจะต้องติดตามตัวไปหรือว่าจะยังไงคะ
อ๋อ เออ มันเป็นทรัพย์ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้กับเคลื่อนที่ไม่ได้เช่นกุฏิเนี่ยเอาไปไม่ได้ สิ่งของโต๊ะตกอะไรต่างๆที่เป็นของวัดนั้นเป็นศาสนสมบัติไป
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นถวายเป็นเอกลาภส่วนตัว แต่ถ้าจิตสำนึกดีๆนะ
ค่ะ
ก็ลำบากแต่ว่าพระคงทำยากปฏิบัติยาก
อืม
ไม่ควรจะเอาเงินที่เขาตั้งใจทนุบำรุงพระศาสนาไปใช้ปรนเปรอบำเรอชีวิตตัว หรือคนรักคนชอบอะไรก็แล้วแต่
อืม
ซึ่งมีตัวอย่าง สึกแล้วเอาเงินศาสนาไปบำเรอสีกองสีกาอะไรเงี้ย อันนี้น่าตำหนิอันนี้ไม่ถูกไม่เหมาะเป็นอย่างยิ่ง ถ้าสึกไปก็ไปแต่ตัวเอาแต่ที่ที่เป็นติดตัวจริงๆที่มันเป็น อะไรอ่ะที่เขาถวายส่วนตัวนะ
ค่ะอย่างเช่น
แต่สำหรับอาตมาเนี่ยแต่อาตมานี่ถวายส่วนตัวก็ไม่เอา
อย่างเช่นเรื่องของ
ให้เข้าศาสนาหมด
อย่างเรื่องของอ่า ค่าวิทยากรอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงพ่ออันนั้นถือว่าเป็นเป็นเป็นส่วนบุคคล
อันนั้นเขาถวายส่วนตัว
ค่ะอันนี้คือสามารถแบบ เอาไปด้วยได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ไม่มีข้อหมายข้อห้าม
อืม
ไม่มีข้อห้ามแต่ว่าควรไม่ควรยังอีกข้อหนึ่ง
แล้วหลวงพ่อมองยังไงบ้างคะ
ไม่รู้แต่มาเนี่ยแต่มาเรื่องรับเงินเนี่ยมันมีสามตัว รับจ่าย รับแจก กับรับหมัก รับจ่ายคือจ่ายค่าน้ำค่าไฟของวัดค่าก่อสร้าง รับแจกคือญาติโยมคนไหนยากจนเรารับแล้วก็ไปแจกทุนการศึกษาเด็กบ้างอะไรต่ออะไรว่าไปซื้อเครื่องมือแพทย์บ้างให้โรงพยาบาลไปอย่างนี้รับจ่าย
อืม
อ่ะรับแจก
แจก
สุดท้าย รับหมัก รับแล้วใส่บัญชีตัวเองชื่อตัวเองครอบครองรักษาตัวเองแล้วก็ยินดีด้วย ที่จะเก็บไว้เป็นของตัวเอง อันนี้ อาตมา ชอบข้อสุดท้ายเนี่ย คือไม่หมักไม่เก็บ ซื้อที่คนจนบ้าง
อืม
ทุนการศึกษาเด็กบ้าง เลี้ยงคนชราบ้าง อย่างนี้ มันศักดิ์ศรีลูกผู้ชายชาติพระนะ
แต่อย่างพระอาจารย์ไพรวัลย์เองเนี่ยท่านก็เคยเคยได้บอกว่าอ่าในส่วนของค่าวิทยากรหรืออะไรต่างๆเนี่ยก่อนหน้านี้ที่มีประเด็นกันเนี่ยท่านก็บอกว่าที่ได้มาท่านก็เอามาเพื่อที่จะให้กับอ่าโรงเรียนปริยัติธรรมที่ของวัด อันนี้ก็คือเป็น
ท่านก็ ท่านก็ใช้เพื่อสงเคราะห์เยอะ
อืม ค่ะ แต่ในส่วนของอ่าการที่บอกว่าจะฟ้องสื่อแล้วสุดท้ายมาก็คือมีการให้อภัยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
ก็ดีแล้วรีบขอโทษไวๆรีบให้อภัยเร็วๆเปลวนรกจะไม่ได้เผาอกเผาใจทั้งสื่อและมหาไพวัน
ค่ะสุดท้ายค่ะหลวงพ่อมีอะไรที่อยากจะฝากไปถึงทั้งสองรูปไหมคะกรณีที่จะต้องสินจะตัดสินใจเนี่ยสละผ้าเหลืองซึ่งทั้งสองรูปเองเนี่ยก็บวชมาหลายหลายปีหลายพรรษาค่ะ
คำเดียวคำเดียว ขอให้ท่านทำตัว เป็นฆราวาสที่แลดูดีในอนาคต ถ้า จะต้องออกไป พูดก็แลดูดีคิดก็แลดูดีพฤติกรรมกายวาจา มองแล้วแลดูดีสมกับเป็นผู้เคยอบรมบวชเรียนมาแค่นี้ก็สุดยอดแล้วล่ะ